สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ติ๊กสิพามาสามข้าวเด้อจ้า สามข้าวในนาหว่านเด้อจ้าเด้อ แม่ติ๊กอยู่อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรนะคะ อยู่บ้านหนองแขเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวเฮามาสามข้าวกันเลยจ้า มาดูบรรยากาศสามข้าวเด้อจ้า กล้าก็เอาอยู่นำตามนี่ล่ะจ้า เอาหม่องมันถี่ๆ มาใส่หม่องห่างนี่ล่ะจ้า น้ำก็หลายพอดีพอดีจ้านี่ พอดีสามเด้อจ้า อันนี้เป็นข้าวหว่านเด้อจ้านี่ ข้าวหว่าน สามข้าวในนาหว่านเด้อจ้า ข้าวงามเด้อจ้า อันนี้เป็นข้าวเจ้ามะลิจ้า ข้าวเจ้ามะลิ เจ้ามะลิ จังหวัดยโสธรเด้อจ้า หอมแซ่บอร่อยเด้อจ้า แม่ติ๊กก็ขายอยู่ตลาดก็มีเด้อจ้า แม่ติ๊กนี่ขายเองเด้อจ้า ปลูกเองขายเองจ้า แม่ติ๊กนั่งขายอยู่ตลาดป่าติ้วเด้อจ้า สามก็จักสิสามหม่องใดดอกจ้า มันก็งามงามพอดีพอดี ข้าวก็ได้ หาหม่องสามก็บ่มีจ้า พอดีอยู่ ข้าวก็เอาอยู่นี่ละจ้า ตะกร้า กล้าก็เอาอยู่นี่ละ หลกเอาตามันสามมันจ้า จะดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศสวยๆ น้ำก็ไหลจ้า น้ำหลายหลายนี่ เวลาสิเป็นเม็ดบ่ฮู้ว่าสิมีน้ำมีฝนแบบนี้บ่ ตอนหว่านก็สูบน้ำออกเด้อจ้า ตอนหว่านก็สูบน้ำออก บัดห่าอันข้าวใหญ่แล้วก็มีน้ำมาพอดีอยู่จ้า แต่ว่าเวลาอันสิเป็นฮวง สิมีน้ำให้บ่น้อ สิมีน้ำแบบนี้ให้บ่น้อ คันบ่มีน้ำก็บ่ได้ผลผลิตเด้อจ้า คันมีน้ำจั่งได้เด้อ ข้าวก็ได้ เฮ็ดยากอยู่เด้อจ้า ชาวนาก็ได้ มาจ้า มาสามข้าวซอยกันจ้า
เขาจะเขาก็วางเขาบ่หมอน โอ้ เพิ่นเขาก็หว่านคือกันบ่น่ะ ว้าย มันคือว่ามียาแก้งอกแก้แหงอยู่
นี่ก็เป็นอีตงเด้อจ้า เป็นอีตง พอได้กินอยู่จ้า ปลาได้กินปลาซิวอยู่จ้า
มันบ่ได้ก็ มันบ่ได้ก็ไปปล่อยหน้าให้ไงเด้อ
ได้ปลาค่อตัวหนึ่งจ้า ปลาซิว กุ้ง หอยเชอรี่ก็หลายเด้อจ้า หอยเชอรี่ นาแม่ติ๊กก็มีหอยเชอรี่นำเด้อจ้า มีหนองบัวด้วยนะจ๊ะ มีหนองบัวงามๆนำเด้อจ้า แม่ติ๊กขายพวงมาลัยอยู่ตลาดป่าติ้วจ้า ก็เลยปลูกหนองบัวไว้ กำลังเป็นดอกงามจ้า จ้า บักบกเด้อจ้า สิพามาเบิ่งบักบกจ้า นี่บักบกเด้อจ้า หม่องใดมีบักบกน้ำมันก็สิดำปิ๊บปีแบบนี้เด้อจ้า นี่หน่วยมันลอยอ่องลองแองแลงอยู่จ้า นี่หน่วยมันลอยอ่องลองแองแลงอยู่จ้า ต้นมันก็ใหญ่ๆเด้อจ้า มันสิเป็น 100 ปีพุ่นบ่จ้า ต้นนี้ ใหญ่ๆ พุ้นนา สิพามาเบิ่งหน่วยมันจ้า หน่วยมันนะจ้า หน่วยมัน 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 ในมันก็แซ่บเด้อจ้า นี่เอาไปผ่าจ้า นี่ หน้าแล้งจ้า หน้าแล้ง เขาจึงสิมาเก็บเด้อจ้า เวลาเขาแล้วมันสิเปื่อย มันสิเป็นคอลอนขี้แลน เขาก็เอาไปผ่าเนาะจ้าเนาะ ขายได้เด้อจ้า อึดเด้ บักบกก็ได้ บ่ค่อยมีเด้อจ้า ทุกมื้อนี้ จ้า ได้เวลาเลิกแล้ว 4 โมงแลงเด้อจ้า เพิ่นเลิกให้ค่ำๆจ้า เดี๋ยวแม่ติ๊กก็สิไปจ่ายเงินเพิ่นเด้อจ้า สิได้เดินทางกลับบ้านพักผ่อน คลิปนี้แม่ติ๊กก็ขอจบแค่นี้เด้อจ้า เอาบรรยากาศสวยๆท้องนามาฝากเด้อจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ